ทุกคนวันนี้แอนพามาเที่ยวคอนโดตากอากาศ บนชั้นสูงเสียดฟ้าชั้น 27 ค่ะ แอนอยู่บนคอนโดตึกที่มองเห็นหาดจอมเทียนนะคะ แค่ 800 เมตรจากตรงนี้ขับรถถึงชายหาดใน 5 นาทีเอง วันนี้แอนอยู่บนชั้น 27 เป็นห้องชุดที่ลูกค้าเก่าแอนนะคะ เขาเคยซื้อห้องนี้เมื่อ 2 ปีที่แล้ว เป็นห้องใหม่ของโครงการเลยนะคะ 1 ห้องนอนค่ะ บนพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ถึง 46 ตารางเมตรนะเผื่อใครกำลังตามหาอยู่นะคะ อยู่โซนชายหาดจอมเทียน หัวใจสำคัญคือสภาพเฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์เนี่ยใหม่เอี่ยมเลยเพราะว่าลูกค้าเพิ่งซื้อ 2 ปี แล้วก็ห้องชุดห้องเนี่ยเขาก็จะเอาไว้เป็นห้องพักตากอากาศ วันหยุดพักผ่อน วันหยุดนักขัตฤกษ์แกก็จะขับรถมาพักผ่อนที่นี่ค่ะ ไม่ได้มาอยู่อาศัย ดังนั้นเนี่ยสภาพของห้องเนี่ยจะมีความใหม่เป็นพิเศษ คือ 2 ปีที่แล้วที่แอนขายห้องนี้ให้กับลูกค้านะคะ แอนกลับมาวันนี้สภาพห้องเนี่ยเท่าเทียมแทบจะเกือบจะ 100%เต็มเลย เพราะว่าถูกใช้งานน้อยมากๆ ตอนนี้นะคะ เจ้าของห้องใจดีค่ะ ไม่ค่อยได้มาเที่ยวพัทยาบ่อยละ นะคะ ก็ฝากแอนปล่อยเช่าทุกคน ใครที่อยากได้ห้องมุมนะแล้วทำเลตรงนี้เป็น Ocean Front View นะ มองไปเห็นวิวทะเล แล้วก็ยังเห็นวิวฝั่งซ้ายมือของแอนตรงชุดห้องครัวเนี่ยจะเป็นวิวเขาชีจันทร์ด้วย คือวิวเทือกเขาอารมณ์ panoramic mountain view สวยๆ ส่วนด้านหน้าตรงบริเวณหน้าต่างห้องนอนแล้วก็หน้าต่างห้องนั่งเล่นนะคะ จะเป็นวิว Ocean Front เลย วิวชายหาดจอมเทียน คือเห็น 2 วิวสวยๆ แล้วเป็นห้องมุมนะทุกคนห้องมุม ตึกนี้สูง 30 ชั้นนะคะ ห้องชุดห้องนี้อยู่ชั้น 27 เรียกได้ว่าเกือบ top view นะ แล้วราคาที่ปล่อยเช่านี่เบามากแค่ 18,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ ได้ห้องใหญ่ๆ แบบนี้ไปเลย มีห้องครัวให้ มีโต๊ะทานข้าว มีโต๊ะทำงานนะคะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าในชุดครัวก็มีให้ครบค่ะ ทั้งเตาไฟฟ้าแบบฝังแบรนด์ Mex ให้ถึง 2 หัวด้วยกันฮูดดูดควัน เครื่องซักผ้านะคะ ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ
มีห้องนั่งเล่นพร้อมกับโซฟาเซตใหญ่ แล้วก็ยังมีห้องนอนขนาดใหญ่ให้อีกหนึ่งห้องนอนนะคะ หัวใจสำคัญห้องนอนจะมองไปเห็นวิวทะเล Oceanfront เลยจากหน้าต่างห้องนอนเลยทุกคน เชื่อมกับห้องนอนเนี่ยก็จะมีห้องแต่งตัวที่เป็น walk-in closet ไซส์ใหญ่ ใครที่ชื่นชอบห้องขนาดใหญ่สำหรับแขวนเสื้อผ้าสวยๆนะ เก็บกระเป๋าเดินทางนะคะ ของใช้ส่วนตัวแล้วก็มีชั้นให้วางหมวกวาง เครื่องสำอางโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยครบเลย เหมือนเราอยู่บ้านนะคะ พร้อมทั้งระเบียงชมวิวทะเลส่วนตัวที่นี่ตอบโจทย์ค่ะทุกคนทั้งหมดพื้นที่ใช้สอย 46 ตารางเมตร และยังมีห้องอาบน้ำแบบอารมณ์ rain shower ให้ด้วยนะ คือครบเลย วันนี้ปล่อยเช่าแค่ 18,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น ยูนิตสุดท้ายค่ะ
พื้นที่ใช้สอยของส่วนกลางเนี่ยก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำให้นะคะ มีสนามเทนนิส ล็อบบี้ ลิฟต์ มีร้านคาเฟ่ fitness center อยู่ที่บริเวณชั้น 2 ของล็อบบี้ค่ะ ใครที่กำลังมองหาคอนโดตากอากาศที่ใกล้ร้านอาหารทะเล เราอยู่ใกล้สุดทางรัก ครัวปูเป็นลุงไสวซีฟู้ดเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น นัดชมทักไลน์ @LadyAnnHome ค่ะ